ดีค่ะวันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ 4 มิถุนายน 2567 เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีลักษณะอากาศบ้างค่ะ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะบริเวณความกดอากาศสูงจากซีกโลกใต้นะคะได้มาปกคลุมบริเวณนะคะทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะคะตรวจพบนะคะกลุ่มเมฆเล็กน้อยค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ และภาพเรดาร์สถิงพระตรวจไม่พบกลุ่มฝนเช่นกันค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 36.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ 24.1 องศาเซลเซียสที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี รายงานปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตั้งแต่ 7 โมงเช้าเมื่อวานถึง 7 โมงเช้าของวันนี้ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะวัดฝนสูงสุดได้ 0.5 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ยังคงมีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ค่ะบริเวณนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเพชรบุรีนะคะชุมพรนะคะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและก็ปัตตานีนะคะจะมีฝนและฝนฟ้าคะนองอยู่ที่10%ของพื้นที่ค่ะส่วนจังหวัดสงขลานะคะยะลาและก็นราธิวาสนะคะมีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่30%ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-28 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ในช่วง 33-37 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเรามาดูคลื่นลมอ่าวไทยนะคะก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรแต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูคาดหมายสภาวะอากาศช่วง 7 วันข้างหน้านะคะระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2567 ภาคใต้ฝั่งตะวันตอนบนตั้งแต่วันที่ 4 ไปถึงวันที่ 10 มิถุนายนนะคะก็จะมีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่20-30 ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตอนล่างนะคะตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายนจนถึงวันที่ 10 มิถุนายนนะคะก็ยังคงมีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่20-30 พื้นที่เช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์อากาศใต้ฝั่งตะวันประจำวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยนะคะเรากลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจ